หากมองด้วยตาเปล่า เราไม่อาจทราบว่าในกล่องนี้บรรจุสิ่งใด แต่ปัจจุบันมีหลากหลายเทคโนโลยีที่สามารถตรวจสอบวัสดุภายในได้ โดยไม่ต้องเปิดหีบห่อนะครับ แต่ต้องแลกมาด้วยการที่ผู้ใช้งานได้รับอันตรายจากรังสี หรือไม่สามารถตอบโจทย์ความต้องการในปัจจุบันได้ เช่น การตรวจสอบชิ้นผลิตภัณฑ์ภายในบรรจุภัณฑ์แบบไม่ทำลาย มีเทคโนโลยีหนึ่งที่ก้าวข้ามข้อจำกัดเหล่านี้ไป สวัสดีครับ ผมปิยพัฒน์ พุกพันธ์นะครับ เป็นผู้ช่วยวิจัยจากทีมวิจัยเทคโนโลยีเทระเฮิรตซ์ ด้วยคุณสมบัติของคลื่นย่านเทระเฮิรตซ์นะครับที่สามารถทะลุทะลวงวัสดุต่างๆได้มากมาย เช่น แก้ว พลาสติก เซรามิก หรือแม้กระทั่งไม้นะครับ รวมถึงยังมีคุณสมบัติที่ไม่ทำลายเนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิต จึงสามารถนำไปพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันต่างๆได้อย่างมากมาย งานวิจัยนี้นะครับจะเป็นการจำลองสายพานการผลิต และนำเทคโนโลยีการสร้างภาพด้วยคลื่นเทระเฮิรตซ์มาประยุกต์ใช้สำหรับการตรวจสอบแบบไม่ทำลายในงานด้านการเกษตร อาหาร รวมถึงด้านความปลอดภัยครับ ตรงนี้จะเป็นเครื่องกำเนิดสัญญาณเทระเฮิรตซ์ส่วนเครื่องรับสัญญาณเทระเฮิรตซ์จะถูกติดตั้งอยู่ใต้สายพานครับ เมื่อระบบสายพานลำเลียงวัสดุหรือบรรจุภัณฑ์ผ่านจุดดังกล่าว สัญญาณเทระเฮิรตซ์จะส่งผ่านวัตถุไปยังเครื่องรับสัญญาณ และนำสัญญาณที่อ่านได้นะครับมาแสดงผลเป็นภาพดิจิทัลแบบเรียลไทม์ซึ่งสามารถแสดงผลเป็นภาพวัตถุภายในบรรจุภัณฑ์ หรือยังแสดงผลเป็นความชื้นของวัตถุที่ระบบสามารถตรวจสอบได้เช่นกันครับ ในด้านความปลอดภัยนะครับ เราสามารถนำไปประยุกต์ตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยได้ เช่น อาวุธ สิ่งเทียมอาวุธที่ถูกซุกซ่อนอยู่ในกล่องพัสดุครับ ส่วนในด้านของการผลิตนะครับ เราสามารถใช้ในการตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์ได้ด้วย เช่น ปริมาณความชื้นในผลิตผลทางการเกษตรและอาหาร หรือตรวจสอบสิ่งปลอมปนที่อยู่ภายในบรรจุภัณฑ์ โดยเป็นการตรวจสอบผ่านสายพานและไม่ทำลายวัตถุครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยสามารถต่อยอดไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมได้ด้วยครับ